สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ศักดิ์ นรินทร์จะพา ทุกคนมาทำ แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนและ ภาษากลางเขาเรียกเห็ดโคนนะครับ ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกเห็ดปลวกนะครับ พอดีไปได้ เห็ดโคนมานะครับ ก็จะทำการ แกงนะครับ โดยอันดับแรกเราก็ โขลกนะครับโขลกพริก ใส่หอมแห้งใส่ เกลือนะครับ โขลกใส่กันแล้วก็
นี่มันเห็ดอะไร
เอาเห็ด ใส่หม้อใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการต้มเลยนะครับ ทำการใส่พริก ที่เราโขลกไว้แล้วครับ พริกกับหอมแดงนะครับ พริกหอมแดงแล้วก็เกลือนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลย ต้ม ทิ้งไว้ให้เดือดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องปิดฝาหม้อนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ทำการใส่เครื่องปรุง ปลาร้าลง หน่อยครับ ใส่ปลาร้าลงไปเลย แล้วก็ นี่นะครับผักที่เราจะเตรียมใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ เหยาะน้ำปลาลงไป
รอให้สุก
ปรุงรสให้
รอให้เดือด
ค่อยใส่ผัก
ใส่เข้าไปทุกอย่างเลยนะครับ รอให้เดือด พอเดือดแล้วก็
กำลังเดือดได้ที่เลย แกงเห็ดโคน
ต้มให้สุกนะครับ พอต้มให้สุกแล้วก็ เราก็จะใส่ผักกัน
ต่อไปก็จะใส่ผัก
เนี่ยนะครับผักที่เตรียมใส่ นี้ก็จะมีผัก แมงลักนะครับ ที่บ้านผักเรียกผักอีตูนะครับ แถวบ้านเรียกผักอีตู แล้วก็จะมีผัก ใส่ ที่แถวภาคกลางเขาเรียกว่าผัก แถวภาคกลางเขาจะเรียกว่าผัก มะระขี้นกนะครับ ก็ต้ม ให้เดือดเลยครับ กะให้สุกไปเลย ก็เป็นผักสมุนไพรนะครับมะระขี้นก ก็ช่วยลดเบาหวานได้ พอสุกแล้วเราก็จะ ทำการใส่ผักเลยนะครับ รอให้ น้ำเดือดจน เห็ดสุกไปเลย แล้วเราค่อย ใส่ผักลงไปนะครับ พอสุกดีแล้วก็ใส่ผักเลยครับทำการใส่ผักเลย ใส่เข้าไปตอนที่กำลังเดือดๆนี่แหละครับ พอเราใส่ผักเสร็จแล้วเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ ปิดไฟแล้วก็ยกลงมาเลยนะครับ เราทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับ ก็จะสุก ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ผักก็เริ่มสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเดือดเริ่มสุกเต็มที่แล้วครับ เราก็ทำการปิดไฟเลย ไฟแล้วก็ยกลงมา ตักใส่ถ้วยเลยครับลองชิมดูเลยอร่อยมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ